ตามที่ครูณัฐแนะนำไว้เมื่อต้นคลิปนะคะว่าถนนแบบไหนที่เหมาะที่เราจะมาขับเพื่อควบคุมรถให้อยู่ในเลนนะคะ อาจจะไม่กึ่งกลางเลนเป๊ะก็ได้ ถ้าเกิดบ้านใครอยู่แถวนี้นะคะ เอ่อ แถว ซอยพระรามสอง ซอยห้านะคะ บริเวณนี้นะ เอ่อ เส้นทางมันจะเป็นเลียบทางด่วนดาวคะนองนะคะ จะลัดไปซอยสุขสวัสดิ์ได้ ใครอยู่แถวนี้มาฝึกตรงนี้ได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้อยู่แถวนี้นะคะ พยายามลองหาถนนหนทางนะ ที่มีลักษณะแบบนี้ดู เดี๋ยวเราใกล้ถึงกันแล้วนะคะ จุดหมายปลายทางของเรา เดี๋ยวมาดูว่ามันดีแค่ไหน ทำไมครูณัฐถึงแนะนำว่าต้องเป็นเส้นทางนี้ ต้องเป็นถนนแบบนี้นะคะ โอเค เส้นทางมันจะอยู่บริเวณ ถ้าลงจากด่วนมาใช่ไหมคะ มันก็จะเลี้ยวยูเทิร์นทางซ้ายเข้าไปเลยนะคะ เนี่ยด้านบนก็จะเขียนว่าเส้นทางลัดประชาอุทิศนะคะ แล้วก็มีจำกัดความสูงด้วยนะ ไม่เกิน สองจุดสี่ เมตร โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ หน้าตาถนนก็คือเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ เส้นนี้เลยนะ หรือว่าหน้าตาถนนเป็นแบบนี้คุณนัทแนะนำเลย ทำไมถึงแนะนำตรงนี้นะคะ ทุกคนเห็นไหม ไม่มีรถขับสวนเลนในถนนเส้นนี้ที่เรากำลังขับอยู่นะคะ เป็นเหมือนถนนวันเวย์ แล้วก็มีทางแคบๆอยู่ข้างๆนะคะ วิธีการขับอย่างที่คุณณัฐบอกตลอดในทุกๆคลิป ไม่ว่าจะตอนสอนหรือว่าตอน นักสอนนักเรียนนะ หรือว่าตอนครูณัฐมาอธิบายเองอะค่ะ ก็คือให้มองตรงมองไกลไปข้างหน้า พยายามมองหาทางออก เห็นไหมทางออกเราตอนนี้ถ้ามองตอม่อเนี่ยไม่ใช่ ต้องมองเยื้องซ้ายไปหน่อยค่ะ เห็นตรงนู้นไหม อ่า ทางโค้งที่เราสามารถเห็นทางไปได้เนี่ยค่ะ ใช้แค่ fix hand ไปก็ได้ แต่ถนนแถวนี้บอกก่อนเลยว่าด้านขวาค่ะ มันจะติดกับตอม่อ พื้นมันก็จะไม่สม่ำเสมอนะคะ เนี่ยให้เรามองยาวไปสุดสายตาเลยค่ะ สุดทางที่เราจะไปได้ ไม่มีรถสวนเลนจะทำให้เราไม่เสียสมาธิ แต่ถ้าเสี้ยววิที่เราไปมองเรา หรือว่ามองขอบพวกนี้ค่ะ เราเซไปหาแน่นอน พยายามมองไกลค่ะ ให้คิดว่าตอนเนี้ย เรากำลังวิ่งเร็วมากๆ ถ้าเรากำลังวิ่งอยู่เราจะมองอะไรนะคะ เนี่ยตรงไหนเป็นทางโค้งก็เบาคันเร่งนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็มองหาทางออก อย่าจ้องทางตัน ทำไมต้องฝึกถนนเส้นนี้อย่างที่คุณณัฐย้ำอะค่ะ ไม่ต้องพะวงรถสวนทาง ไม่ต้องพะวงว่าใครจะมาแซงซ้ายแซงขวาเรา แต่โอเค มอเตอร์ไซค์เขาแซงได้นะคะ วิธีการจัดการกับมอเตอร์ไซค์ก็คือ อย่าไปใส่ใจเขา อย่าไปสนใจเขา ให้มองแค่ทางของเราเนี่ยแหละค่ะ มองแค่ทางที่เราไปได้ เนี่ยเหมือนตอนเนี้ยเราก็ต้องมองตรง มองซ้าย มองตรง มองซ้ายสลับกัน เพราะว่าทางออกมันอยู่ฝั่งซ้ายนะ ไม่ได้ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เนี่ยเราก็ค่อยๆมองไปอย่างเงี้ยค่ะ แล้วขับไปเรื่อยๆ ตอนนี้ครูณัฐใช้ความเร็วประมาณ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าความเร็วแค่นี้มือใหม่ทุกคนเอาตัวรอดได้นะคะ เนี่ยแล้วเรามองไกลเลย ตอนนี้ยาวที่สุดคือสิ่งไหนคะ สุดลูกหูลูกตาเราตรงนู้นเลย เออ ถนนแบบนี้ดีกว่าเยอะเลยนะคะ ใครอยู่แถวนี้ครูณัฐแนะนำค่ะ มาฝึกถนนเส้นนี้เลย แต่สิ่งต้องเพิ่มเติมนะ ถ้ามาฝึกขับเส้นนี้ก็คือจับพวงมาลัยให้มั่นคงหน่อย ให้แน่นกว่าปกติหน่อย เพราะว่าทางมันขรุขระนะคะ ส่งผลให้พวงมาลัยมันสะบัดได้ พอสุดทางข้างหน้านะ จะเป็นรถสวนเลนกัน เดี๋ยวมาดูนะคะ ว่าถ้ารถสวนเลนกันอะมือใหม่ขับแล้ว จะระทึกแค่ไหนนะคะ จะน่ากลัวกว่าที่คุณแนะนำเส้นนี้ไหมนะคะ เนี่ยเราก็มองไปตามเลนตัวเอง แต่ถ้าเรามาฝึกถนนแบบนี้นะ มือใหม่นะคะ เพิ่งเริ่มฝึกเลย แทนที่จะโฟกัสเลนตัวเอง สมาธิของมนุษย์อะมันคิดอยู่แล้วว่าฝั่งตรงข้ามจะมาชนเราหรือเปล่า ฝั่งตรงข้ามล้ำมาไหม ก็เสียสมาธิไปสองเรื่องแหละ หนึ่ง รถตัวเองอยู่ในเลนไหม สอง อีกฝั่งชนเราหรือเปล่านะคะ เนี่ยเราก็จะกังวลอย่างเงี้ย กับเปรียบเทียบกัน ถ้าเราขับถนนที่มันเป็นทางวันเวย์ ไม่มีใครสวนทางได้ แล้วก็เป็นแค่เลนเดียว สบายกว่าเยอะนะคะ โอเค ข้างหน้าเป็นแยกที่มีสัญญาณไฟนะคะ แยกนี้คุณนัทรู้สึกว่ามันสวนเลนกันได้ แต่แยกนี้คุณน่าจะตรงไปนะคะ เนี่ย เก็บบรรยากาศมาให้ดูก่อน ว่าตอนนี้รถสวนทางกันนะคะ ฟิลมันจะประมาณนี้ ถ้าใครคิดว่าเออขับถนนในซอยอย่างนี้ก็ได้ไม่เป็นไร มีรถสวนเลนเออแค่สองเลนสวนกันเนี่ยภาพมันจะเป็นอย่างนี้เลย โดยเฉพาะรถใหญ่ๆสวนมาเนี่ยค่ะ เราก็จะกลัวเฮ้ยจะมาเบียดจะมาชนเราหรือเปล่านะคะ เนี่ยเปรียบให้เห็นกันชัดๆเลยค่ะ ภาพต่อภาพเลย ว่าถ้าเกิดเป็นถนนวันเวย์ กับมีรถสวนมา ถ้าเราเป็นมือใหม่นะ ตอนนี้ถ้ามือใหม่ดูวิดีโออยู่นะคะ ลองคิดดูว่าถ้าเรานั่งอยู่ในภาพที่เป็นถนนวันเวย์ เราโฟกัสไปข้างหน้าอย่างเดียวได้ไหม ไม่เสียสมาธิกับเรื่องอื่นใช่ไหม และตัดภาพมาตรงนี้ค่ะ ถ้าเกิดเรามองถนนที่รถวิ่งสวนเลนกัน จะต้องมีอ่ะมือใหม่นะคะ ต้องเหลือบไปมองรถข้างๆอ่ะ ยิ่งถ้าเขาสวนมายิ่งใกล้กันอย่างเงี้ย มีแน่นอนนะคะ ว่าแบบเฮ้ยจะมาเบียดเราหรือเปล่า จะพุ่งเข้ามาชนเราหรือเปล่า โดยเฉพาะช่วงที่เป็นทางโค้งนะคะ โค้งที่เขาเหมือนจะพุ่งเข้ามาหาเราอ่ะ มือใหม่ทุกคนเป็นที่คุณนัทไปสอนไปแนะนำวิธีการขับนะคะ